คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะกลับมาแล้วโคตรบ็อบ Channel วันนี้มาในจังหวะเติร์ดตึกกับค็อกเทลกันนะสาวค็อกเทลวันนี้นะ เมาไม้กันในทุน ห้าพัน บาท bet ห้าสิบจัดไปห้าสิบเทอีกเช่นเคยจ้า เออ ผมชอบเพลงเกมนี้มาก คือแบบ โคตรโยกอ่ะอืมอย่างกระทาทองซาวเยเดอร์ <laughs> จะรั่วไอ้เหี้ยเออมา เคยเล่นไปแล้วเกมนี้แต่ว่าไม่ได้ลงนะฮะ คือคือผมชอบเพลงมันมากผมบอกเลยที่บอกไปอะไรนะฮะ แล้วมันแตกโหดด้วยเกมนี้คือเห็นไหมเห็นแก้วดิ้งข้างล่างไหมโอ้โห feel เหมือนไปเที่ยวนะ ยิ่งดื่มยิ่งยกยิ่งแบบเงินในที่พันแก้วมันยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะโอ้โหเป็นไง สุดจัดนะเพื่อนเกมนี้อยากให้ลองทุกคนโอ้โหดูดิไปดิหกช็อตไปดิดอกนี้อืมเมาแอเลยฮะไม้เดียว โอ้ ไม้เดียวคือเมาแอกันเลยนะจังหวะนี้นะเต็มกราฟกันเลยทีเดียวนะ เอาเรื่องว่ะเกมนี้ว่ะตั้งแต่เล่นมาทำคอนเทนต์นี้มาคือว่าเกมนี้คือยืนหนึ่งแล้วนะคือขึ้นเร็วจัดเลย เออคือกูเมาแล้วเนี่ยไอ้สัส <laughs> ไปดิฮะโอ้โหดูดิไอ้เชี่ยวจัดเลยฮะดูดิขาอ่อนน้องอื้อหือ มีกำลังใจฮะ บอกเลยว่าเล่นแล้วมีกำลังใจ ใจนี่มันอยากจะออกไปข้างนอกอย่างเดียวเลยโอ้โหนี่แหละกำลังใจ อยากจะออกข้างนอกอย่างเดียวเลยฮะทั้งโคงทั้งแก้วทั้งอะไรเงี้ยมันครบองค์ประกอบจริงๆนะเพื่อนนะโอ้โห คืนนี้ซะหน่อยไหมล่ะฮะ ฝุ่นเฟิ่นพีองพีเอ็มอะไรกูไม่สนใจแล้วกูมุ่งแล้วไปทางมุ่งซะแล้วไงเออเดี๋ยวเข้าห้องเดี๋ยวก็ไม่มีฝุ่นอยู่ดีเลยนั่นแน่เข้าห้องอะไรไอ้หนุ่มเอาดีๆเถอะเอ้ย <laughs> โอ้โห ไปเดี๋ยว ไปห้องไหนเดี๋ยว <laughs> โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้คุยกันผิดเรื่องไปหมดละเนี่ยนะดูขาอ่อนน้องดิอื้อหือ มันได้นะอุ้มท่านี้นะโอ้โห อ้าว อ้าว กูจะรู้อ่ะเออวายมาอีกแล้วอืมไม้ต่อไม้ต่อแถวสาม วายไปต่อไหม ไม่เป็นไรฮะสวยอยู่สวยอยู่ มาเล็กไม่ถึงยี่สิบหมุนแล้วโอ้โหเกมนี้มันช่างรวดเร็วจริงๆนะ กำลังเมามันเลยอืมจะจากกันซะแล้วไปฮะสองหมื่นเอ็ดแล้วครับผมอย่างรวดเร็วกันทีเดียวเชียร์ นะ scatter นี่จะเข้าไหมอยากเข้าสักทีจัง ได้ยินไหมสาวค็อกเทลพี่ขอได้ปะ พี่ขอได้ไหมจ้าน้อง ได้ไหมจ้า ยังไงฮะโอ้โหคิวแถวแรกไม่ลงนะเสียดายไม่เป็นไรจ้ะ ไปกันต่อยังมีอีกสิบหมุนสุดท้ายให้ได้รุ้นได้ลองใจกันเอาละเรียบร้อยจังหวะนี้ก็เปิดหมุนฟรีมาเลยสิบมาครับผมสิบขวดมาเลย ดอกนี้โอ้โหไม้แรกว่าวไปไม่เป็นไรฮะไม้สองว่าวไปไม่เป็นไรครับผมแล้วยังไงไม้นี้มาแล้วฮะวายแตกสองแถวอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบไปครับผม สองพันเจ็ดร้อยละแก้วมันไหลไงฮะพีเกมดอกนี้ คือฟรีเกมแก้วมันจะไหลต่อเนื่องนะไม่เรียงใหม่นะครับผมนะ ก็เหมือนสาวถ้ำนั่นแหละนะครับผมคล้ายๆกันคิวเดียวกันคือเก็บคูณอะง่ายๆเออ นี่เห็นไหมก็เป็นสี่ หก แปดสิบแล้วก็จะเพิ่มมาทีละสองนะครับเข้าใจง่ายๆนะเพื่อนๆนะ เออ โอ้โหเริ่มเงียบเลย แล้วเงียบเลยเออสักทีวะ สักทีวะแล้ววายแตกแถวสามต่อยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะแถวสองมาต่ออู่ไหลแน่นอนแก้วมารออยู่แล้วด้วยอืมมีมะนาวด้วยอืมครบเลยเหล้าขาวแน่ๆแก้วเมื่อกี้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหพูดจะเสียเลยพูดจะหมดหมดราคาเลยนะ อะไรครับเนี่ย <laughs> เออเอามาหน่อยเว้ย ไปฮะโอ้โหคูณโหดแล้วคูณโหดแล้วยังไงก็ได้ตอนเนี้ย ยังไงก็ได้ดอกเนี้ยโอ้โหดูดิ เอาจัดเลยฮะโอ้โหคูณสิบแปดฮะ เฮ้ยแล้วมันเรียงตามแถวด้วยมันไม่ได้เรียงอย่างนี้นะคือแตกแถวนี้ก็มาสี่สิบสองโอ้โหดูดิทุกคน คิดภาพถ้าเมื่อกี้เป็นตัวแพงหน่อยเนี่ยรู้เรื่องกระเบื้องพัง ไอสัตว์ เดือดเลยนะแต่ไม่เป็นไรรู้ไหมนี้แบกหมื่นเลยโอ้โหเอาวะเอาวะ ไปฮะ โอเคเข้าฟรีเกมได้มาหมื่นเจ็ดทุกคนสวยเลย มันต้องอย่างนี้ฮะโอ้โห ไปฮะสุดท้ายครับผมเท่าไหร่ว่ากัน จะขึ้นถึงสี่หมื่นไหมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ มาวายอย่างนี้ เรียบร้อยฮะเออมันต้องอย่างนี้วัยรุ่น หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานจ่อยโอเคจบสวยๆวันนี้นะเกมนี้น่าลองมากทุกคนยังไงแนะนำเลยนะครับผมนะยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ในวันถัดไปฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม